เลยที่มาวันนี้ไหนใครมาเจอกันครั้งแรกขอเสียงหน่อยค่ะ โอเค
สวัสดีด้วยนะครับสวัสดีทางไลฟ์สดด้วย ผมนี่เบลอมากเลยวันนี้ บอลก็ว่าวไปหมดเลยยังดียิงได้ลูกนะครับผม ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับบ้านแสงทองซึ่งอย่างน้อยเนี่ยเราได้เข้ามาเติมเต็มอย่างที่บอกผมมารับเชิญแล้วก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากไม่ว่าเขาจะการแสดงเก่งเรื่องกีฬาก็เก่งด้วยนะครับปีหน้ามีอีกแน่นอนแล้วก็ขอบคุณคุณครูโรงเรียนทุกท่านเลยแฟนคลับที่น่ารักมากทั้งบ้านเอพีและทุกๆบ้านเลยนะครับที่สนับสนุนกันครับวันนี้เราอัดกล้องนะครับอาจจะไม่ซูมเราเพราะเราอยากให้เป็นงานรีแลกซ์อยากให้ทุกคนได้เห็นหลายๆมุมนะครับจบจากเพลงนี้แล้วเราอาจจะไปพักผ่อนกันบ้างนะครับแต่ศิลปินยังอยู่เยอะนะครับให้เป็นวันสไตล์สบายๆดีกว่า
ใช่เนาะ
ไม่ต้องเครียดกัน
ดีใจด้วยนะสีแดง
อะไรนะฮะ
ดีใจด้วยนะ
ไม่เป็นไรครับผมผ่านกันแพ้ผ่านกันชนะยอมครับไม่คุยเยอะชนะไปแล้วกัน
โอเค FC ในไลฟ์เดี๋ยวขอทำความเข้าใจนิดนึงนะบางทีกล้องอาจจะไม่ได้แพนพระเอกกับนางเอกเนาะอันนี้ไม่วีนเนาะเพราะว่าเราเจอกันทั้งวันแล้วเราแบบเหนื่อยกันมาทั้งวันหลังจากจบในช่วงของแพรวแล้วก็ซันแล้วเราอาจจะมูฟไปพักผ่อนแต่ทีมงานทุกคนยังอยู่ตรงนี้อยากให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศอยากให้กล้องได้แพนทุกๆมุมนะคะบดแต่งมือกล้องเด้อให้เพื่อนฟรีสไตล์ไปเลยนะคะ
ครับผม
น้องเบนซ์อยู่ไหนครับเบนซ์ ได้ยินข่าวว่ารั่วมากเลยใช่ไหมตอนนี้
ไม่ได้แค่คนเดียวหรอกครับผมว่าทุกคนนะ
โอเค
ย่อกันไปตามกันไปฮะ
อ้าวมือนี้ปล่อยผีแล้วเด้ออยากเมาก็เมาเต็มที่ไปเลย
ขออนุญาตปล่อยน้ำด้วยกันนะผมปล่อยขาแข้งไปหมดแล้ว
ขอบคุณนักดนตรีด้วยนะคะอานนท์ซาวนะคะ ขึ้นได้บ่นอกกูบัน
นักบอลเล่หญิง
ร้องได้ร้องช่วยกันนะคะ
ร้องครับผม
ไม่ได้เกินนานแล้ว
โอเคครับคุณพ่อ
น้องน้อยน้อง อยากให้ เข้ามา ซอยน้องอยากให้ลองลอยน้ำใส่น้อง แน่
สุดยอด ยอดว่ะ
เกือบตายแล้วไหมล่ะ
ปล่อยให้เต็มที่ครับผมมีเอลใส่เอลมีเอลใส่เอลมีเอลใส่เอลมา ว่ามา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  ทางไลฟ์สดว่าไงในช่วงเราป้า
ชลบุรีเสียงอยู่ใสเสียง สู่เขาลูกสู่เขา
ปีนี้ฝนบ่ดีนะกันแล้งกันแล้งแก่แก่แค่จะน้องจะน้องจะน้อยสอนบอกมา น้องจ๋านะน้องถึงการนะ
หน้าทุ่งน้อยที่แม่ให้มา บันกันนั่งจนว่า ยังบอกเคยในบ้านไทยรอแต่อายมาใช้มาดันดัน นั่งลบอยากไปวันบ้าน
ออกกำลังกายขาไปด้วย
เสียชักกันกับไผ่เอมันตำตรีหอดฤดูสีทำเกเอากระปากลงดินว่าได้
มาที่ให้ไอ้เห็นสุดท้ายที่ไอ้ต้องไปลอยน้ำไปแน่นอน ที่ให้เอาน้ำสักใจ บอกมาไว้ไว้ไอ้พร้อมไปปล่อยน้ำไอ้สิรีไปเอาปล่อยน้ำคนกา ถ้าน้องให้แก่น้องที่ได้ดีกาว่าแต่ได้กล้าดับขึ้นหน้าตามฤดู ว่า เย้
อยากเข้ามาไปนั่นสินะ
น้องจ๋าป้าตั้งแต่นั้นน้องคือใหญ่ครับแท้
หน้าทงนี่หน่อยยังขาดคนดูแล
สติอาสาเป็นคนคอยใช้แค่
ไว้น้ำใส่น้ำไว้น้ำใส่น้ำ
ลอยน้ำไปแน่ลอยน้ำไปแน่น้อง
อยากเข้ามาไปน้ำใส่น้ำให้ได้ขอบคุณพี่ไก่ค่ะ
ว่า น้องจ๋าป้าตั้งแต่นั้นน้องคือเล็กครับแท้
หน้าทงนี่หน่อยยังขาดคนดูแล
สติอาสาเป็นคนคอยใช้แค่
ไว้น้ำใส่น้ำไว้น้ำใส่
ลอยน้ำไปแน่ลอยน้ำไปแน่น้อง
ไว้น้ำใส่น้ำ
ลอยน้ำไปแน่น้อง
อาศัยเอวหน่อยเร็ว ขอบคุณพี่ไก่อิตาลีนะคะคนละ 1,000 บาทขอบคุณแม่ฝนนะคะคนละ100 บาทขอบคุณนะคะ
ขาก้าวไม่ได้แล้วอ่ะ
ช่วยกัน ไอ้จ้ะขยับเข้ามาไปนั่นสินะ
น้องจ๋าป้าตั้งแต่นั้นน้องคือใหญ่ครับแท้
หน้าชงนี่หน่อยยังขาดคนดูแล
สติอาสาเป็นคนคอยใช้แค่
ไว้น้ำใส่น้ำไว้น้ำใส่น้ำ
ไปน้ำไปแน่ไปน้ำไปแน่น้อง
ไอ้จ้ะขยับเข้ามาไปน้ำใส่น้ำให้
น้องจ๋าป้าตั้งแต่นั้นน้องคือใหญ่ครับแท้
หน้าชมนี่หน่อยยังขาดคนดูแล
สติอาสาเป็นคนคอยใช้แค่
ไว้น้ำใส่น้ำไว้น้ำใส่
ไปน้ำไปแน่ไปน้ำไปแน่น้อง
ไว้น้ำใส่น้ำ
ไปน้ำไปแน่น้อง
ถ้าหากินถ้าหากินเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอ่ะ มา
หัวไผ่หัวไผ่
หัวผู้ใดน้อ สิได้บ่จ้า
สายชอบอยู่ไหนสายชอบอยู่ไหนแล้ว
เอวมาเอวมา